อี พี นี้เรายืนกันอยู่ที่โฮมสเตย์ตากะยายภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Photography นะครับ อี พี นี้เราอยู่กันที่ โฮมสเตย์ตากะยายภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราออกเดินทางจากผาหัวนาคที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เมื่อวานแล้วก็ตรงมาที่อำเภอภูผาม่านของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พัก ตากะยาย ชื่อโฮมสเตย์ตากะยายภูผาม่านนะ แอดภูผาม่านเดี๋ยว น่าจะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะมีตัวค้างคาวออกออกหากินกลางคืน เดี๋ยวเราจะไปดู ในโซนใกล้ๆนะจะเป็นโซนที่เขามีการกางเต็นท์อยู่ แต่วันนี้น่าจะคนน่าจะน้อยนะ เพราะเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดินชมวิวด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าในบริเวณ โฮมสเตย์ตากะยายนี่เป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับเนี่ยดูห้องเราเลยเนี่ยเป็นห้องมังกรครับ คืนละ หนึ่งพัน บาทนะ เป็นห้องพัก รู้สึกห้องมังกรก็จะมี อ๋อ มันไม่เหมือนกันนี่ทั้งสามแบบ โอเค ผมพอเข้าใจละ จริงๆอะผมอยากได้ห้องนู้น <laughs> แต่ในนั้นมันขึ้นว่าเป็นห้องมังกร ผมก็เลยแจ้งเขาว่าเป็นห้องมังกร แต่สุดท้ายก็คือเป็นห้องนี้นะ อาจจะดูดูเก่าหน่อย แต่ก็โอเคช่างมันอ่ะ ขอให้มีแอร์ เพราะว่าคืนนี้ทีแรกเดิมทีเราจะมากันกางเต็นท์นะ แต่ว่าอากาศร้อน เชี่ยแม่งถ้ากางเต็นท์นี่ น่าจะหนักอ่ะ น่าจะร้อนมากอ่ะ แต่โชคดีนะครับ เราเปลี่ยนใจ ข้างหน้านี่แหละครับที่บอกว่าเป็นภูผาม่านนะ เป็นภูเขาหินปูนนะครับ แล้วก็ดิ่งขึ้นไปเลย เหมือนเป็นม่านมะ เหมือนเป็นม่านน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก็เลยน่าจะเป็นที่มาของคำว่าภูผาม่าน มันดูสูง มันดูยิ่งใหญ่มากเลย ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเจ้าค้างคาวหรือเปล่านะ ถ้าฝนมานี่ก็ยุ่งเลย จุดนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟของ ทางรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาชิมกัน วันนี้เขาให้ถอดรองเท้าเราไม่กล้าถอด เท้าเปียก น่าจะเน่าอ่ะ ต้องรอดูพรุ่งนี้เช้าครับ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะ แต่ว่าพอผมขึ้นไปยืนตรงนู้นก็ไม่มีคนถ่ายรูปให้นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของ โฮมสเตย์ตากะยายนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูค้างคาวนะครับ มันกำลังจะออกมาแล้ว เมื่อกี้ก็เห็นเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ อยู่กลุ่มหนึ่ง สองกลุ่มนะ ออกไปแล้ว รอดูเยอะๆทีเดียว ตอนนี้ใจจดใจจ่อรอ ขอให้ฝนอย่าตกเถอะ ผมเข้าใจว่าค้างคาวมันออกตรงอยู่ใกล้ๆกับโฮมสเตย์นะ แต่สุดท้ายก็คือเราต้อง ขี่รถไปต่ออยู่ที่ถ้ำค้างคาว ตอนนี้เริ่มมีค้างคาวออกมาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่า อยู่โคตรไกล คือเราต้องซูมไปอะถึงจะเห็น ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมันก็ติดนะ ซูมไปสุดๆแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เราอยู่ที่โฮมสเตย์ตากะยายภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น เดิมที plan ของวันนี้ก็คือเราจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เวลาตอนนี้ก็หกโมงสิบละ แต่ว่าฝนตก พระอาทิตย์ก็ไม่ได้ดู โดรนก็ไม่รู้จะบินได้หรือเปล่า เดี๋ยวคงต้องรอจนกว่าฝนจะหยุดนั่นแหละ เราถึงจะเอาโดรนบินนะ แต่ยังไงมาที่เนี่ยจุดมุ่งหมายก็คือเราจะเอาโดรนมาบินเก็บภาพสวยๆของภูผาม่านนะ แต่ถ้าฝนจะตกอย่างนี้ทั้งวันเนี่ย ถือว่าภารกิจนี้ล้มเหลวเลยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวรอสายๆอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปถ่ายรูป เขาเรียกจุดชมวิวภูผาม่านนะ มันจะมีหนองน้ำอยู่ที่หนองสมอ อยู่ใกล้ๆกับที่พักเรานี่เอง ถ้าไม่ผิดแผนอะไรเราก็จะทำตามนั้นนะครับ เช้านี้เนี่ยฝนตกยังไม่หยุดตกเลยนะครับ ก็ยัง เราก็ยังออกไปถ่ายรูปไม่ได้ แล้วก็ใช้โดรนบินไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหลังนะครับ ตรงนู้น ไม่แน่ใจกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ ก็จะเห็นเป็นหมอก หมอกอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราคงต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนแล้วเราค่อยเดินทางไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆของภูผาม่านนี่นะ เพราะว่าที่ผมเดินทางมาที่ภูผาม่านเนี่ยไม่ใช่มีแค่จุดนี้จุดเดียว ไม่ใช่มีแค่ที่พักที่นี่ที่เดียวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้างให้ถ่ายรูป แล้วก็มีร้านกาแฟกิ๊บเก๋อะไรให้เช็คอินกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยแดดก็ออกแล้วนะครับ เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็เราคาดหวังว่าอีกสักพักหนึ่งเราจะได้เอาโดรนขึ้นบินนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะได้เห็นภาพมุมสูงสวยๆนะ แล้วก็หมอกหลังจากฝนตกเนี่ย คาดหวังว่ามันจะ perfect นะ อดใจรออีกสักครู่ แต่ตอนนี้เนี่ยฝนตกก็พยายามถ่ายรูปเท่าที่จะถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปขี่รถเล่นชมวิวรอบๆหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ไปดูจุดชมวิวที่ผมเคยบอก ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวผาม่าน แล้วก็ร้านกาแฟ โฮมสเตย์อะไรนะ ภูผาม่านโฮมสเตย์นะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ชมวิวรอบๆหมู่บ้านว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันสวยงามแค่ไหนนะ ตรงนี้นะเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นจุดที่ชมวิวค้างคาวนะ เมื่อวานเมื่อเมื่อวานที่เราไม่ได้มา เราคิดว่ามันจะบินผ่านตรงรีสอร์ทเรา เสียดายมากเลย ถ้าใครมานะครับ ก็มาตรงที่นี่เลย ตรงถ้ำค้างคาวที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่มาชมค้างคาวกัน ตรงบริเวณด้านหลังตรงช่องด้านด้านบนนี่ครับ ช่องจุดเช็คอินถ้ำค้างคาว ข้างบนจะเป็นช่องที่ค้างคาวจะออกมาตอนเย็นนะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะน่าจะสวยมากเลย เมื่อวานเรามีเราไม่ได้มาที่นี่ครับ เสียดายมากเลย ตอนนี้มาถึงภูผาม่านโฮมสเตย์แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปชิมกาแฟกันหน่อย แล้วก็ชมวิวถ่ายรูปนะ ที่นี่จริงๆเป็นที่พักอีกที่หนึ่งนะที่ผมเล็งไว้แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เข้ามาพัก แต่ก็ เข้ามา survey หน่อย มาสำรวจก่อน เผื่อมีโอกาสน่าจะได้เข้ามาพักที่นี่นะครับ ตอนนี้ร้านกาแฟยังไม่เปิดนะเพื่อนๆ คือเปิดเก้าโมงอะ ตอนนี้เขาน่าจะเปิดให้เฉพาะ แขกที่เข้าพักที่นี่นะครับ อดชิมเลย เดี๋ยวถ้าอย่างไงเดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปต่อแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพจาก ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ เป็นจุดแรกที่เราคิดว่าเราจะมาพักนะ แต่สุดท้ายก็ที่นี่เต็มเต็มแบบจองไม่ได้เลยอะ พื้นที่ที่เป็นโซนข้างในนะครับ น่าจะเป็นเฉพาะแขกผู้คู่เข้าพักนะ เรา ไม่ได้เข้าเราก็ไม่เข้าไปดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยว พยายามชมวิวอยู่ประมาณนี้ครับ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆของที่พัก ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวยังไงร้านกาแฟก็ยังไม่เปิดนะครับ เราคงจะต้องเอ่อ เดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวจะไปที่หนองสมอนะครับ ไปถ่ายรูปกัน และวิวข้างหลังนี่ครับที่ทำให้ผมอยากจะมาที่ภูผาม่านนะครับ เป็นวิวนี้แหละ ตั้งแต่ผมเห็นรูปนี้ในเน็ตนะในอินเทอร์เน็ตผมก็ตั้ง ตั้ง target ไว้เลยตั้งความคิดไว้เลยว่า ผมจะมาที่นี่แหละมาถ่ายรูปกับที่นี่ให้ได้นะ โคตรสวยคุณแล้วยิ่งวิวหลังฝนนะ แล้วก็ที่สำคัญตอนที่เรามานะ น้ำเนี่ย ไม่มีพวกหนอกว่าพวกจอกอะไรพวกเนี้ย วัชพืชน้ำอะนะที่ลอยอยู่เนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นเป็นเงาสะท้อนถ่ายรูปออกมาแล้วโคตรสวยเลยครับโคตรคุ้มเลยที่ทริปที่ทริปนี้ที่มานะ วิวนี้แหละครับที่ทำให้ผมอยากจะเอามอไซค์มาจอดแล้วก็ถ่ายรูปอะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายในการเดินทางมาที่นี่ของเรานะ ต้องบอกว่า ประสบความสำเร็จแล้ว กับ ภูผาม่านครับ จุดที่เราอยากจะมานักอยากจะมาหนา คุณดูสิ สวยไหมครับ แต่ทางเข้ามานี่ก็เละๆหน่อยนะช่วงหลังฝนตกเนี่ย ช่วงนี้ถ่ายรูปแล้วแบบว่า โอเคเลยอะ ปังมากอะ สวยมากอะครับ เดี๋ยวยังไงถ่ายรูปพอหอมปากหอมคอแล้วครับเดี๋ยวยังไงเราก็จะต้องเดินทางกันต่อนะสำหรับทริปที่ภูผาม่านเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปอีกที่หนึ่ง ที่ชื่อว่า blue lagoon นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอไปเก็บของที่รีสอร์ทแล้วก็เช็คเอาท์ไปเลย แล้วก็วันนี้ก็คงจะได้ยิงยาวกลับกรุงเทพกันนะครับ ขอเสพวิวข้างหลังหน่อยเถอะ โคตรสวยอ่ะ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินทางมาถึง blue lagoon ที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ข้างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนี่แหละคือ blue lagoon ครับน้ำเป็นสีมรกตเลยนะแล้วก็มีวิวภูเขาหินปูนข้างหลังที่ถูกขุดถูกระเบิดนะตรงนี้จนเป็นลักษณะเป็นเขาทำเหมืองหินนะตรงนี้ จนกลายเป็น blue lagoon ให้เราได้มาท่องเที่ยวมาเช็คอินมาถ่ายภาพมาสัมผัสกันเนาะ โคตรสวยเลยคุณขึ้นมาตรงจุดแรกนะคุณจะเจอจุดนี้ก่อนแล้วก็สามารถขึ้นไปถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพตรงจุดนี้เสร็จนะแล้วก็ เราก็จะพาคุณขึ้นไปชมวิวกันข้างบนแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างบนอีก เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงจุดนี้ก่อนแล้วค่อยไปจุดถัดไปนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ยืนอยู่ที่จุดชมวิวจุดถ่ายภาพ blue lagoon นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปเยอะแยะในเน็ตนะ มันก็จะเป็นจุดนี้แหละครับที่เป็นจุดถ่ายภาพที่มีชะง่อนหินยื่นออกไปแล้วเราก็มานั่งถ่ายรูปนะ แต่สำหรับผมมาวันนี้เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวนะ ก็เลยไม่มีใครถ่ายรูปให้ เราก็เลยต้องใช้เดี๋ยว GoPro เนี่ยเก็บรูปเอาละกัน แต่สวยสวยมากเลยครับ สวย สวยสมคำล่ำลือเลย เจ๋ง เดี๋ยวไปถ่ายรูปจุดถัดไปเลยแล้วกันฮะ และนี่ก็เป็นมุมถ่ายภาพอีกมุมหนึ่งครับของ blue lagoon อ่า โห ข้างหลังผมนี่เป็นเหวเลยนะ ก็ ถ้าคุณมายืนตรงจุดนี้นะ คุณก็จะได้ภาพถ่ายประมาณนี้นะครับ จริงๆตรงข้ามที่จุดถ่ายภาพข้างบนนี้นะครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด ทีแรกผมตั้งใจว่าผมจะมาฝากท้องไว้ที่นี่นะมื้อเที่ยง ปรากฏว่า ร้านปิดซะงั้น เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ เข้าใจว่าวันธรรมดาอย่างที่ผมมาเนี่ย มันคงจะไม่มีคนมาเนาะ อ่า เดี๋ยวเดินขึ้นมาอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน เนี่ยครับ เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมพยายามจะพาคุณเดินบริเวณรอบๆบริเวณสันที่เป็นสันเขานี้นะ ให้คุณเห็นมุมกว้างๆอีกทีหนึ่ง ว้าว ผมเคยเห็นมีคนเคยขี่มอไซค์ลงไปนะเพื่อน แต่ว่า วันนี้ผมมาคนเดียวอะ ไม่ขี่ลงไปดีกว่า ถ้าเกิดมันล้มลงมาเนี่ยจะลำบากนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนู่นเขายังมีการตักหิน ระเบิดหินไปใช้งานอยู่นะ เห็นบอกว่า เขาจะระเบิดหินทุกวัน เวลาตอนห้าโมงเย็นนะ ช่วงนี้ระเบิดเสร็จก็จะมีการ ขุดตักไปขายนะ ไปย่อยไปโม่ขาย เอาละครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าวันนี้ อี พี ภูผาม่านเนี่ยเราคงจะต้องปิดคลิปกันที่นี่เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวภูผาม่านนะครับ ขอบอกเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสถานที่ สถานที่พักที่ใกล้ๆกับภูผาม่านนะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวรอบๆนี้เนี่ย สวยสวยจริงๆ คุ้มค่ากับการเดินทางมาแน่ๆ คุ้มค่ากับการขี่มอไซค์รถทริปมา happy สุดๆเลยกับทริปนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่อยากจะตามรอยเรามาก็ตามได้เลยนะครับ ชัยภูมิแล้วก็มาที่ขอนแก่นมาจบที่blue lagoon ที่นี่ขอบอกเลยว่าชัยภูมิกับขอนแก่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ มากกว่าที่คุณคิดแน่นอนแล้วก็สวยกว่าที่คุณคิดแน่นอนผมคนหนึ่งแหละที่ มองข้ามสองจังหวัดนี้ไปแต่ว่า ด้วยความที่ได้มาเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตเฮ้ยมันที่ไหนสุดท้ายผมก็มาให้มาให้เห็นกับตาขอบอกเลยว่า สุดๆครับสุดยอด ก็ โอ้โหแป๊บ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 แล้ว <laughs> ก็นะครับคงต้องลากันที่ blue lagoon นี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้หรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับเราจะได้พัฒนาปรับปรุงการทำงานของเราขึ้นไปนะ เพื่อให้เป็นที่รักเป็นที่ชอบให้กับทุกคน ก็ อี พี นี้เราคงจะจบกันเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ อ๋อแต่ก่อนจะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะใครยังไม่ได้กดก็กลับไปกดให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ